ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องพี่พาเพลิน วันนี้พี่จะทำขนมปังลูกเกด มีรูปแบบเป็นเกลียวนะคะ แล้วก็พันเป็นวงกลม ใส่แป้งขนมปังกับเกลือลงไปคนให้เข้ากันค่ะ แล้วก็เทส่วนของเหลวลง ทีนี้ในกรณีถ้าเราทำสูตรที่มากขึ้นนะคะ เป็นสูตรที่ใหญ่ขึ้นเนี่ย ตัวนมที่ใช้ควรจะเป็นนมที่เย็นนะคะ เพราะว่าเวลาเราผสมเนี่ย แล้วเราทำงานคนเดียวเนี่ย การขึ้นฟูของยีสต์เนี่ยเราจะควบคุมไม่ได้ ดังนั้นเนี่ยควรจะต้องใช้นมเย็น แต่ทีนี้สูตรที่พี่มีเนี่ยมันเป็นสูตรที่เล็กมากๆเลยนะคะ ทำได้แค่8ชิ้น ดังนั้นใช้นมอุ่นไม่เป็นไรควบคุมได้นะคะ ใช้เวลานวดของเหลวกับแป้งเนี่ยประมาณ 5-6 นาทีนะคะ เมื่อแป้งเข้ากันได้ดีนะคะ ก็คือมีความเรียบเนียนมากขึ้นเนี่ย ใส่เนยลงไปแล้วนวดต่อจะเห็นว่าพอใส่เนยลงไปปุ๊บเนี่ย เนยที่อยู่ในอ่างผสมมันก็จะกระจายตัวนะคะ ตัวแป้งเนี่ยเหมือนจะยังไม่สามารถดูดตัวน้ำมันเข้าไปได้ ต้องใช้เวลานะคะ ตอนนี้พี่ใช้เวลานวดประมาณ 5 นาที นวดไปมันจะติดมือเหยบๆอย่างเงี้ยค่ะ โรยแป้งลงไปได้นะคะ วันนี้พี่ใส่แป้งเพิ่มไปเนี่ยทั้งหมดเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 1 ช้อนโต๊ะครึ่งนะคะ อันนี้คือ 1 ช้อนโต๊ะ แล้วก็ระหว่างที่ทำเนี่ยพี่ก็โรยไปเรื่อยๆก็ประมาณครึ่งช้อนโต๊ะได้ ก็แป้งจะมีความนุ่มนิ่มมากนะคะ เพราะว่าอันนี้เป็นขนมปังแบบหวานเนาะ นะคะ เขาจะมีนมมีน้ำตาลอยู่ในอัตราส่วนที่มากนะคะ ทาเนยบางๆลงไปในภาชนะที่เตรียมนะคะ แล้วก็วางก้อนแป้งลงไป ปึ๊บ เอาผ้าคลุม ทิ้งให้เขาขึ้น2เท่าค่ะ ต่อมาเป็นการเตรียมลูกเกดหรือว่าผลไม้อบแห้งค่ะ ให้เอามาชั่งน้ำหนักตามที่ต้องการวันนี้พี่ใช้ 50 กรัม ใส่น้ำเดือดลงไปเลยนะคะ ทิ้งไว้ไม่ถึง 30 วินาทีค่ะ ลองสังเกตดูนะคะ เขาจะนิ่มแล้วก็รีบเทน้ำออก อย่าแช่นานนะคะ เพราะว่ารสชาติหรือความหวาน ความหอมของผลไม้อบแห้งจะหายไปกับน้ำ รองกระดาษที่ถาดอบหรือจะทาเนยบางๆก็ได้ค่ะ ใครมีสเปรย์ oil ก็สเปรย์ อันนี้คือขึ้นแล้ว2เท่านะคะ นำออกมาค่ะ แล้วก็เตรียมพื้นที่นะคะสำหรับรีดแป้งค่ะ วันนี้พี่ใช้เป็นแผ่นรองอบที่เป็นซิลิโคนอันเล็กด้วย เพราะว่าต้องการวัดขนาดของ แป้งที่จะรีดเป็นสี่เหลี่ยมนะคะ มันง่ายกับพี่เองนั่นแหละ ไม่มีอะไรหรอก เอาแป้งก้อนที่ได้นะคะออกมา ระหว่างที่รีดให้เปิดดูด้านล่างด้วยนะคะว่าสามารถลอกแป้งออกมาได้หรือไม่ ถ้าติดนะคะให้โรยแป้งนวลเข้าไปเพื่อง่ายกับการทำรูปร่างหรือว่าการลอกออกมานะคะ จากนั้นทาเนยให้ทั่วเลยค่ะ เป็นเนยอ่อนตัวนะคะ จะใช้เป็นเนยเค็มก็ได้เพื่อเพิ่มรสชาติ แล้วแต่คนชอบจัดเลยค่ะ ทาให้ทั่วเลย ค่ะพับทบแป้งเข้ามาถึงตรงกลางนะคะ แล้วก็พยายามทำให้แป้งด้านบนด้านล่างเนี่ยเท่ากัน ทาเนยอีกรอบนึงนะคะ ตามยาวนี้เลย หลังจากนั้น จับนะคะ จับให้แป้งเขา อยู่ด้วยกันติดสนิทอยู่ด้วยกันแบบนี้ โรยลูกเกดลงไปค่ะ สำหรับลูกเกดอันนี้นะคะ พี่ทำแล้วเนี่ย 50 กรัมกับสูตรนี้ พี่ว่าน้อยไปน่าจะเพิ่มอีกสัก 50 กรัมเป็น 100 กรัมนะคะ รสชาติเวลาเรารับประทานเนี่ยก็จะแบบมีความหวานมากขึ้น หลังจากนั้นทาเนยแค่ส่วนที่1นะคะ ครึ่งหนึ่ง ทาเลยค่ะ แล้วก็พับนะคะ ครึ่ง จับให้แป้งเขาเสมอกัน ขั้นตอนนี้ก็รีดตัว ฟองอากาศออกอีกทีหนึ่งนะคะ จะเห็นว่าถ้าเราทำงานช้ากว่านี้เนี่ย ตัวฟองอากาศมันก็จะยิ่งเยอะนะคะเราจะเช็คด้านล่างอีกทีหนึ่งนะคะ ถ้าติดก็ต้องโรยแป้ง ไม่อย่างนั้นเวลาเราดึงแป้งออกมาค่ะ แป้งมันจะติดที่แผ่นซิลิโคน แล้วก็ทำให้แป้งส่วนหนึ่งขาด ทำรูปร่างไม่สวย ถามว่าถ้าใช้ซิลิโคนรองแป้งก็ไม่น่าจะติดใช่ไหม ก็จริงๆแล้วมันก็น่าจะใช่อะค่ะ แต่ว่าพี่ก็เผื่อไว้ เผื่อสัก 2-3% มันอาจจะพลาด ตัดแป้งกว้างประมาณ 1 นิ้วเศษ ดึงแป้งได้นะคะ ดึงออกมาแล้วก็ ม้วนค่ะ ม้วนสองด้านเข้าหากันทวิตแบบนี้ แล้วก็ม้วนเข้าหาให้เป็นก้อนกลม ขลิบแป้งให้ติดกัน ทานมผสมน้ำด้านหน้าแล้วเข้าอบ 12 นาทีได้จำนวน 2 ถาด ถาดบน 2 ชิ้น ถาดล่าง 6 ชิ้น อบไปสักพักหนึ่งนะคะ ยังเหลือเวลาอยู่อีก 4 นาที แต่ถาดด้านบนเนี่ย ผิวหน้าขึ้นสีน้ำตาลแล้ว ต้องเอาน้องออกมาก่อน โอ้ ร้อน ย้ายขนม 6 ชิ้นเข้ามาตรงด้านกลางของเตาค่ะ มิฉะนั้นก้นก็จะเป็นสีเข้มมากกว่าเดิม เดี๋ยวเราดูต่อ อีก 3 นาที 40 วินาทีว่าจะเป็นยังไงนะคะ ถาดด้านบนที่ออกมาเอาเนยทานะคะ แต่ลืมไปว่าเราจะต้องเช็คที่ก้นขนมเห็นไหมก้นขนมยังขาวอยู่ ต้องนำเข้าไปอบต่อนะคะ ดังนั้นเนี่ยพี่ก็เลยเอาเข้าไป ไว้ช่องด้านล่างสุดเพื่อให้ก้นขนมเขา มีสีเข้มขึ้นก็คือเป็นสีน้ำตาล
ใส่ชั้นล่าง
ไม่อย่างนั้นเนี่ยขนมที่เราทำออกมาเนี่ยจะเก็บได้ไม่นานนะคะ
เอาน้องใส่ชั้นล่างเลยใช่ ส่วน
2 1 0 วันนี้เราใช้เวลาอบทั้งหมดประมาณ 12 นาที แต่ขึ้นอยู่กับเตาที่เราใช้ด้วย ระหว่างการอบอะค่ะ เราก็ต้องสังเกตสีของขนมปังนะคะ ถ้าขนมปังที่อยู่ด้านบนขึ้นสีแล้วเนี่ย ควรจะมีการสลับชั้น เอาด้านล่างสลับขึ้นมาด้านบน ความร้อนจะได้โดนให้ทั่วกับขนมปังนะคะ ขนมปังจะได้มีสีสวยทั้งด้านบนและด้านล่างด้วย
นี่คือยังร้อนมาก ยังร้อนอยู่ แต่พี่อยากให้คนดูว่า
อันนี้ แต่ละบ้านและก็แต่ละเตาเนี่ยจะต้องมีการทำงานแล้วก็ต้องฝึกฝนต้องสังเกตนะคะ หวังว่าคลิปนี้คงได้ประโยชน์กับการชมนะคะ ขอบคุณที่ติดตามพี่พาเพลิน บ๊ายบายค่ะ